การให้คำปรึกษาหรือว่า counseling เนี่ย นับว่าเป็นภารกิจเป็นบทบาทเป็นหน้าที่งานสำคัญอันหนึ่งของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาเลยครับ เวลาที่ทำงานไปเนี่ยสิ่งที่เรามักจะพบเลยก็คือลูกน้องก็มักจะมีปัญหาหรือแม้แต่ตัวเราเนี่ยนะครับมีปัญหาแต่ว่าในบทบาทที่ท่านจะต้องไปทำหน้าที่ในการช่วยหรือสนับสนุนลูกน้องในการแก้ไขปัญหาเนี่ยบ่อยครั้งไปนอกเหนือจากการบอกวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาวิธีการที่จะวิเคราะห์ กำหนดทางเลือกตัดสินใจแล้วก็จัดการกับปัญหาที่หน้างานโดยตัวของลูกน้องเองเนี่ย เราใช้วิธีการอื่นประกอบด้วยและหนึ่งในวิธีการนั้นก็คือการให้คำปรึกษาแนะนำนะครับ counseling หรือการให้คำปรึกษาเนี่ย มันเป็นต้องเรียกว่าเป็นศาสตร์เนาะเป็นศาสตร์ที่มันยากพอสมควรนะครับและแน่นอนมันก็ไม่ยากเกินไปกว่าที่คนที่เป็นหัวหน้างานจะได้ลองฝึกและปฏิบัติ คราวนี้ก็มีประเด็นว่าและการให้คำปรึกษาเนี่ย ที่เรียกว่า counselor มันเป็นประมาณไหนนะครับถ้ายังพอจำชีวิตของการเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนเนี่ยนะครับก็จะ พบได้ว่าคนที่ทำหน้าที่ในโรงเรียนนะที่เป็นครูแนะแนวเป็นอาจารย์แนะแนวนั่นแหละ ถ้าเทียบกับในแวดวงการทำงานก็คือคนที่เป็นหัวหน้างานที่ต้องคอยให้คำปรึกษาแนะนำกับคนที่เป็นลูกน้องนะครับแต่ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยผู้ให้คำปรึกษาก็คืออาจารย์ที่ปรึกษาที่ทำหน้าที่คอย support หรือสนับสนุนนักศึกษาในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเรียนต่างๆนั่นเองนะครับ พอในบทบาทของคนทำงานที่อยู่ในองค์กรด้วยกันเนี่ยก็จะมีคนที่เป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้างานนี่แหละครับที่จะเป็น counselor นะครับก็คือคนที่เป็นผู้ให้คำปรึกษาที่จะเป็นคนคอยอยู่เบื้องหลังของการทำงานให้พนักงาน สามารถแก้ไขปัญหาได้สามารถที่จะจัดการงานของตัวเองแล้วได้ผลตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ อย่างไรก็ตามแต่ เนื่องจากว่าการให้คำปรึกษาเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่มันยากพอสมควรเนาะเพราะการให้คำปรึกษาเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรฮะมันเป็นเรื่องของการที่หัวหน้างาน จะให้ความช่วยเหลือลูกน้องครับ เพื่อให้ลูกน้องเนี่ยเขาได้คิดได้ตัดสินใจแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง โดยใช้เทคนิควิธีการที่สำคัญอันหนึ่งก็คือการสื่อสารการทำความเข้าใจการสร้างความสัมพันธ์แล้วก็การให้ คำแนะนำโดยที่ไม่ชี้ช่อง ไม่ได้บอกไว้ชัดเจนว่ามันจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้นะครับแต่โดยอาศัยความสัมพันธ์แบบนี้ทำให้ คนที่เป็นผู้รับคำปรึกษาก็คือลูกน้องเนี่ย จะรู้สึกอยากคิดอยากที่จะไปลงมือแก้ไขปัญหาด้วยตัวเขาเอง ถ้าว่าไปแล้วบทบาทของคนที่เป็นผู้ให้คำปรึกษาหมายถึงคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยนะครับก็จะให้ความช่วยเหลือแล้วก็เอื้ออำนวยให้ผู้รับคำปรึกษาทำการสำรวจครับ ทำความเข้าใจปัญหาวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาทำความกระจ่างว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากเหตุอะไรกันแน่ แล้วจะแก้ไข ที่สาเหตุใดมันจึงจะช่วยให้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในงานของพนักงานในงานของลูกน้องคนนั้นเองเนี่ยลุล่วงนะครับ ที่สำคัญที่พูดมาเนี่ยก็คือว่าการให้คำปรึกษาเป็นการสนับสนุน เป็นการช่วยเหลือเป็นการเอื้ออำนวยให้กับลูกน้อง เขาหาวิธีในการแก้ไขปัญหาหนึ่งใดในงานของเขานั้นด้วยตนเองนั่นเองนะฮะ ในเชิงหลักการนิดหนึ่งเนาะในการให้คำปรึกษาเนี่ย ขอแยก ออกเป็น2ส่วนเพื่ออธิบายให้เห็นภาพเข้าใจง่ายๆกันแล้วกันนะครับ หลักการให้คำปรึกษาสำหรับผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยมันมีอยู่ว่า คนที่ให้คำปรึกษาเนี่ยจะทำหน้าที่สำคัญในการชวนพูดชวนคุยเนาะเปิดใจให้กับลูกน้องเนี่ยเขาได้คุยเขาได้อธิบายเขาได้บอกปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ใช่หมายถึงเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับส่วนตัวในเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันของลูกน้องเท่านั้นนะครับ คืออันเนี้ยก็เป็นเส้นบางๆที่ต้องแบ่งแยกกันให้ดีนะครับเข้าใจว่าคนที่เป็นหัวหน้างานเองเนี่ยก็อยากที่จะให้คำปรึกษาแนะนำกับลูกน้องในเรื่องของการใช้ชีวิตแต่พยายามระมัดระวังไม่ให้มันก้าวก่ายเข้าไปในเรื่องส่วนตัวของลูกน้องนะครับแต่โอเคถ้าเขามาขอคำปรึกษาแนะนำเนี่ย เราใช้บทบาทของการเป็นที่ปรึกษาในการชวนพูดชวนคุยเปิดใจแล้วก็ ถามคำถามเพื่อกระตุ้นความคิด มันหลักการเดียวกับการโค้ชเลยนะครับก็คือถามคำถามเพื่อให้เขาได้คิดว่าปัญหาที่เขาเจอ อุปสรรคในชีวิตที่เขาพบ สิ่งต่างๆที่ทำให้เขาไม่สบายใจเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างมีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องครับถ้าจำเป็นต้องแนะนำทางออกโดยอาศัยประสบการณ์ของผู้ให้คำปรึกษาแน่นอนครับผู้ให้คำปรึกษาจะต้องมีประสบการณ์ และโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับ counselor เนี่ยจำเป็นอย่างมากๆเลยครับที่จะต้องผ่านการรับรองเนาะ ผ่านการรับรองโดยหน่วยงานใดหรือสถาบันใดที่เขากำหนดเกณฑ์กำหนดเกณฑ์ความรู้ขั้นต่ำหรือความสามารถขั้นต่ำเราเรียกว่า qualify ก่อนที่มาทำหน้าที่ในการให้คำปรึกษานะครับ แม้แต่ในสาขาวิชาด้าน จิตวิทยาเนี่ยคนที่จะทำงานในการให้คำปรึกษากับคนอื่นได้เนี่ยก็ต้อง qualify พอกับการทำงานแบบนี้นะครับคือ มันเป็นการใช้องค์ความรู้ ในเชิงเทคนิคในเชิงวิชาการมาเพื่อจัดการเพื่อให้ พนักงานเนี่ยทำงานได้ผลงานดีขึ้นในท้ายที่สุดเลยนะครับแต่ก็เริ่มต้นจากการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างที่มันยังค้างคาใจของเขาอยู่หรือ เป็นการไกด์ความคิดเขาเพื่อให้เขาสามารถที่จะไปจัดการแก้ไขปัญหานั้นด้วยตัวเขาเองคนที่เป็นผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญอันนึงในการเป็นคนที่คอยให้กำลังใจเนาะให้กำลังใจให้เขาลงมือทำอ่ะเพราะท้ายที่สุดแล้วคนที่ไปลงมือทำก็คือ คนที่เป็นผู้มาขอรับคำปรึกษานั่นเองนะครับ ในฝั่งของคนที่ขอรับคำปรึกษานะครับก็คือลูกน้องนี่แหละพูดกันง่ายๆเลยก็คือก็จะเป็นผู้ที่ สะท้อนปัญหาในการทำงาน อุปสรรคหรือความไม่สบายใจความคับข้องใจอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วเขาเองก็จะเป็นคนที่พยายามคิดหาแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับ ตัดสินใจเลือกวิธีการใดวิธีการหนึ่งจาก option ที่เขากำหนดนะครับ หรือจากทางเลือกในการแก้ไขปัญหาใด ๆ ที่เขาพยายามคิดขึ้นมาภายใต้ คำปรึกษาของคนที่เป็นหัวหน้างานของผู้บังคับบัญชานี่แหละ และแน่นอนครับคนที่เป็นลูกน้องที่มาขอรับคำปรึกษาเนี่ย เขาก็จะต้องสร้างพันธะของการลงมือทำเนาะหมายความว่า มี commitment ที่จะไปลงมือทำจัดการกับปัญหาต่างๆ นั้นด้วยตัวเขาเอง คือหลักการสำคัญอันนึงที่แตกต่างไปจากวิธีการบอกการสอนการแนะนะก็คือ พนักงานเนี่ยจะต้องไปเป็นคนคิดหาว่าปัญหาเกิดจากอะไร จะมีวิธีการในการแก้ไขปัญหายังไง มีทางเลือกยังไง และเขาจะตัดสินใจยังไง จึงจะได้ผลดีที่สุด แล้วไปลงมือทำพอลงมือทำก็เป็นตัวเขาเองแหละครับ ที่เขาจะต้องไปดำเนินการถูกต้องไหมครับ การให้คำปรึกษาเนี่ย มันจึง อาศัยทักษะอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ทักษะที่สำคัญของคนที่เป็นผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยก็คือ ทักษะในการฟังครับ ทักษะในการฟังอย่างตั้งใจ ฟังเพื่อเก็บความเก็บรายละเอียดต่างๆ ที่น้องที่เป็นพนักงานเนี่ยมาขอคำปรึกษาแนะนำให้ได้นะครับ ทักษะที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือการตั้งคำถาม พยายามนะครับ พยายาม ถามแบบกระตุ้นคิด คือถามแบบที่ไม่ชี้นำถามเพื่อให้เขาได้เล่าได้อธิบายสิ่งที่เขาเจอ ทวนซ้ำบ้างในบางโอกาสนะครับ แล้วก็สะท้อนกลับ สิ่งที่เขาบอกมาโดยการสรุปความนะครับ สรุปความแล้วว่าสิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาบอกออกมาที่เป็นปัญหาเป็นความไม่สบายใจของเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องของอะไรบ้างจากนั้นเราให้กำลังใจครับ เราให้ข้อมูลให้คำแนะนำตามสมควรกับกรณี คือบางครั้งเนี่ยนะครับ คนที่เป็นผู้มาขอรับคำปรึกษา เขาอาจจะไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นมาก่อนเลยนะ ดังนั้นจะบอกว่า เราจะใช้วิธีการถาม แล้วกระตุ้นคิดถาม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 เอาแบบนี้บางครั้งมันก็ไม่ได้คำตอบ แล้วมันอาจจะทำให้ คนที่มาขอคำปรึกษาแนะนำเนี่ยเขาอาจจะเกิดความ คับข้องใจหรือไม่สบายใจหนักไปกว่าเก่านะครับ ดังนั้นอาจจะมีโมเมนต์ของการให้คำปรึกษา หรือการให้ข้อมูลถ้าหลีกเลี่ยงเนี่ยแก้ไขส่วนนี้ ดังนั้นในบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีโมเมนต์ของการให้คำแนะนำเนาะ โดยการพยายามที่จะให้ข้อมูล หรือเล่าเรื่องอะไรต่างๆ ให้ฟัง ยกกรณีศึกษาอะไรบางอย่างที่ ตัวของผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยเคยได้ยินเคยได้รับฟังมานะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ เมื่อคนที่เป็นลูกน้องเนี่ยเขาบอกแล้วว่า เขาคิดแบบนี้ เขาคิดว่าจะหาวิธีการจัดการกับปัญหาแบบนี้ ก็ช่วยชี้ช่วยให้เขาเห็นว่าไอ้ผลที่ตามมามันน่าจะเป็นอย่างไร แน่นอนครับเราอาจจะ ขยายความไปถาม ลูกน้องได้ว่า เอ๊ะ ถ้าวิธีการที่คุณคิดเนี่ย ถ้าไปลงมือทำจริงมันจะเกิดผลที่ตามมาอย่างไงบ้าง ผลทางบวกเป็นยังไง ผลทางลบหรือผลกระทบในทางลบที่อาจจะเกิดขึ้นมันน่าจะเป็นยังไงบ้างนะนั่นคือทักษะที่สำคัญ ของการให้คำปรึกษานะครับ พูดง่ายๆคือทักษะในการสื่อสารพูดคุยนั่นเองนะฮะ ส่วนการให้คำปรึกษาเนี่ยก็มีขั้นตอนอย่างง่ายๆ ก็ประมาณนี้ครับ คือ เริ่มต้นด้วยการสร้างความสัมพันธ์ความเข้าใจกันก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ชวนพูดชวนคุยเพื่อให้ลูกน้องของเราเนี่ยสำรวจทำความเข้าใจปัญหา แล้วก็บอกความต้องการของเขาจริงๆนะครับ จากนั้นก็ไป ช่วยกันหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา วางแผนแล้วไปลงมือปฏิบัตินะครับ เมื่อได้ผลอะไรต่างๆมา ก็อาจจะมีการ feedback อยู่หลายครั้งหลายคราวจนกว่าจะแก้ไขปัญหาหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เขาเจอได้ลุล่วงไปนะครับ สุดท้ายก็ยุติการให้คำปรึกษาครับ ก็ถือว่าจบงานกันไปแบบนั้นนะครับ stage หรือว่าขั้นตอนของการให้คำปรึกษาแบบเนี้ย มันก็เหมือนกับวิธีการทำอะไรหลายอย่างเหมือนกับวิธีการโค้ชที่เวลาโค้ชก็จะพูดถึงเรื่อง goal ก็จะพูดถึงเรื่อง reality ก็จะพูดถึงเรื่อง option ก็จะพูดถึงว่า will หรือ way forward ที่จะไปดำเนินการหลังจากนั้นจะเป็นอะไร ก่อนที่จะยุติการโค้ชนั่นเองนะครับ แนวทางแบบเนี้ยฟังดูแล้วไม่ยากเลยครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือกว่าที่จะจูน กว่าที่จะปรับ กว่าที่จะเสริมทักษะความสามารถของท่าน ในการที่จะไปให้คำปรึกษาเนี่ยมันไม่ง่าย แต่อย่างที่ว่าแหละครับ ถ้ามันไม่ง่ายแล้วไม่ลองทำมันก็จะไม่เกิดประสบการณ์อะไรในการ พัฒนา แต่ที่แน่ๆครับ รู้อย่างเดียวเลยว่า คนที่เป็นผู้บังคับบัญชาคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ย มีทักษะของการให้คำปรึกษาอันเนี้ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องพัฒนา และนำไปใช้กับการทำงานให้ได้นอกเหนือจากการโค้ชนอกเหนือจากการเป็นพี่เลี้ยง ซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวอีกใน episode อื่นๆต่อไปนะครับ